ถอดประมาณนี้ใช่แบบทีเดียวเลยแบบทีเดียวเลยใส่ต่อเลยครับฝึกใส่ต่อเลย โอเค เดี๋ยวพี่จะสอนอย่างหนึ่งคือสำคัญเลยก็คือถ้าไม่อยากล้มนะตอนออกตัวออกให้แรงและเร็วเข้าใจปะอย่าให้รถอย่าให้รถหยุดตอนจอดตอนจะจอดใช่ปะให้ถอดก่อนแล้วค่อยจอดแค่นี้เลยรถมันจะไม่ล้มอันนี้จำไว้ เวลาออกเนี่ยออกให้เร็ว ออกให้รถไหลตอนจอดถอดก่อนประมาณนี้ถอดก่อนหลังสมมติเราจะไป test snap ใช่ปะปึ๊บเราต้องถอดก่อนนะถอดก่อนแล้วก็ปลดไปข้างหนึ่งให้รถไหลแล้วก็ค่อยตึ๊บแล้วก็ค่อยเข้าอย่าไปถอดตรงที่จะ มันจะล้ม โอเคอ่ะประมาณนี้คร่าวๆอ่ะขออีกสองรอบ แล้วก็ซ้ายขวาเลยนะ
คือต้องทำปั่นตรงนี้ให้ชินเพราะว่าที่บ้านเราไม่มีตัวนี้ เราจะปั่นไม่ได้
แต่ว่าน้องน่าจะใส่